ใบงานที่ แปด สายอากาศลายคาบล็อก วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจหลักการในการทดสอบสายอากาศลายคาบล็อก สอง เพื่อศึกษาการออกแบบและสร้างสายอากาศลายคาบล็อก สาม เพื่อฝึกปฏิบัติการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการวัดสายอากาศลายคาบล็อก ต่อไปอุปกรณ์การทดลอง หนึ่ง สายอากาศลายคาบล็อก สอง ตัว สอง เครื่อง Network Analyzer วี เอ็น เอ สองจุดศูนย์ หนึ่ง เครื่อง สาม ชุดคาลิเบรต สี่ หัว เอส เอ็ม เอ สอง หัว และ ห้า สายนำสัญญาณพร้อมเข้าหัว เอส เอ็ม เอ สอง เส้น หก ฐานวางการแพร่กระจายคลื่น สอง ตัว เจ็ด คอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง และต่อไปจะเป็นโครงสร้างสายอากาศลายคาบล็อก และนี่คือสูตรในการทำสายอากาศลายคาบล็อกนะครับ เมื่อหาค่าของสมการเสร็จแล้วให้นำค่ามาแทนในสมการ และทำการออกแบบสายอากาศ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการทำสายอากาศนะครับ เมื่อทำสายอากาศลายคาบล็อกเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการทดลอง ต่อไปทำการทดลองค่า เอส หนึ่ง หนึ่ง เลือกที่แถบสีแดง กด เอส หนึ่ง หนึ่ง เมื่อทำการเลือก เอส หนึ่ง หนึ่ง เสร็จแล้ว ให้เลื่อนแถบความถี่ไปที่ความถี่ที่เราต้องการ เมื่อเลื่อนไปยังความถี่ที่เราต้องการแล้ว สังเกตค่า เอส หนึ่ง หนึ่ง ตามลูกศรมุมซ้ายล่างได้เลยครับ และต่อไปจะเป็นการวัดค่า วี เอส ดับเบิลยู อาร์ ให้เลือก เอส ดับเบิลยู อาร์ เอส หนึ่ง หนึ่ง ที่แถบด้านบน หลังจากนั้นสังเกตค่า วี เอส ดับเบิลยู อาร์ ที่มุมซ้ายล่างเช่นเดิม ต่อไปจะเป็นการวัดค่า Impedance สังเกตที่มุมซ้ายบน เมื่อทำการวัดค่าทั้งสามเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการวัดค่าในระนาบสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก เมื่อวัดค่าระนาบสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการบันทึกผลลงตารางให้ครบทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา เมื่อครบแล้วเราจะนำค่าทั้งหมดมาพลอตกราฟดังนี้ เมื่อเราได้กราฟทั้งสองมาแล้ว ต่อไปเราจะทำการหามุมหลักและมุมกวาดของระนาบสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก เพื่อกรอกลงในตารางให้เรียบร้อย เมื่อกรอกค่าทั้งหมดลงในตาราง ต่อไปจะเป็นหาค่าอัตราการขยาย อันดับแรกการหาค่าอัตราการขยาย เราต้องทราบค่า d ในสมการก่อน ค่า d ในที่นี้คือความยาวของสายอากาศ เมื่อทราบค่าแล้วนำมาคำนวณในสูตร เมื่อได้ค่า r แล้ว ต่อไปเราจะนำค่า r มาแทนในสมการของการหา loss และการหา gain ในต่อไป ลอสที่คำนวณได้คือ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์เก้า ดี บี และเกนที่เราคำนวณได้คือ สองจุดสองห้าสี่ ดี บี ไอ เมื่อทำการคำนวณครบแล้วให้นำค่าทั้งหมดมาเติมลงในช่องว่าง และตอบคำถามท้ายบทให้เรียบร้อย ดังนี้